ครับ สำบายดียามแลงๆ ใกล้สิค่ำ ที่บ้านไร่นาเรา <laughs> สูบน้ำออกจากเขา สูบน้ำออกจากเขา หว่านใหม่กำลังเกิด มื้ออื่นเช้าก็สูบอีก ระหว่างการสูบน้ำอยู่นี่ก็ตัดแต่งกิ่งต้นอินทผลัม มันครบอายุ 1 ปีแล้ว เอาหญ้าออกไปนำ ตอนนี้ท่านเอาหญ้าออก ตัดแต่งก็เหลืออีกสองต้นเท่าแล้วแถวนี้ <laughs> ตัดแต่งกิ่งออก อยู่ดินแห้ง มื้ออื่นก็สิเอาหญ้าออก เอาหญ้าออกแล้วก็สิเอาปุ๋ยชีวภาพมาใส่ เห็นตัว ต้นอินทผลัมครบ 1 ปี ท่วมหัวแล้ว ตัดแต่งกิ่งออก ได้พอ 20 ต้นพอดีอยู่ดอก โอ้ เมียเอพี่น้องเอ้ย ตัดแต่งกิ่งออก บัดนี้เฮาเอาหญ้าออก แล้วปุ๋ยชีวภาพใส่ บริเวณกว้างเมตรหนึ่งไปแล้วนะครับ กว้างเมตรหนึ่งแล้วก็ตัดแต่งให้มันสวยงามง่ายขึ้น บัดนี้เฮาก็เลาะๆ หนามมันออกเรื่อยๆ เรื่อยๆ เอา มันจังสิ มันก็บ่มีหนามหลาย มีเฉพาะช่วงคืบกว่าๆ ศอกหนึ่งเรียงไปซั่น อินทผลัมซุมนี้พันธุ์บาฮี พันธุ์บาฮี <laughs> มีได้อยู่พี่น้องเอ้ย เครื่องสูบน้ำก็ตั้งไว้พี้ละ สูบไปนำ มันตกมาก็สูบอีก ต่อสู้กับภัยธรรมชาติ มีต้นนี้แปลกประหลาดกว่าหมู่เนี่ย ว่าบักพร้าวอยู่บ้านสวนวัฒนพลเพื่อน บ้า ว่าสนุก เอา มันสิเป็นพันธุ์แนวอื่นเนี่ยก็ลองเบิ่งเนาะ มื้อนี้จะมาพรวนดิน ทำงานมื้อเล็กๆ น้อยๆ ไปสำหรับพี่น้อง เอาคือให้เหง้ามันแตกขึ้นไงบัดนี้ ใส่ปุ๋ยชีวภาพโรยรอบๆ บ่ต้องใส่สูตรที่ 5 สูตรที่ 5 คือบักพร้าว บักพร้าวใส่สูตรที่ 5 15 ลองด้วยชีวภาพเรียบร้อยแล้ว เจ้านายก็เอาสูตรที่ 5 มาใส่ ซึ่งมันกำลังออกจั่นเด้บักพร้าว ซุมภายในทางผู้หนึ่งได้ขายแล้ว อันนี้คือวิถีชีวิตเกษตรกร ผมต้องแล่นไปหั้นไปนี่ ภาคบ่ายก็ไปปลูกบักถั่วดินแล้วแล้ว เหลือแต่สิปลูกใหม่อีก ปลูกไปเรื่อยๆ มื้อละห้าแถว กล้าหว่านไว้ก็กำลังงาม ไว้ถ้าสามซุมมันบ่เกิดนี่ล่ะ หม่องใดเป็นหลุมน้ำทางน้ำ มีปัญหาก็ดกกล้า สามหรือว่าซ่อมล่ะ ภาษาภาคกลาง คือต้องเอาวัชพืชออกจากเหง้าอินทผลัม ยังสิได้ก็เดือนละครั้งยังดีครับ เดือนละครั้งยังดี พรวนดิน พรวนดินแล้วก็เอาปุ๋ยชีวภาพโรยรอบๆ ต้นละถ้วยสองถ้วย บ่ได้ใส่เกลือคือหมากพร้าวหรอกนะครับ นี่ก็ถือว่าทำงานแต่ละมื้อ ทำงานแต่ละวัน ให้มันคุ้มค่า เหลียวเบิ่งดอกบักพร้าว จั่นบักพร้าวกำลังแตกออกก็ดีใจ นั่นคือความภาคภูมิใจของการทำเกษตรแบบผสมผสาน ก็ได้รับผลเป็นที่น่าพอใจ เสือนอนกินโอกาส บ่อึดอยู่อึดอยาก บ่อึดอยู่กินก็โอเคอยู่นะครับ นี่คือต้นอินทผลัม ครบ 1 ปีและก็ 1 เดือน ปลูกเดือนพฤษภานะครับ มิถุนา เดี๋ยวนี้ก็เดือนกรกฎา 1 ปีแล้วก็ 1 เดือนนะครับ มันต้นซ้ำนี่ก็ดีกว่าสมหัวแล้ว บ่ใครดูแล้วจะใส่ไปเลยพี่น้อง ผมก็ไปทางบ้านสวนวัชรพล แล่นไปแล่นมาอยู่ พอปานนี้นะครับ สู้ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่เว้าหลายอย่าห่างดอก มันค่ำมืดเดือดตาแล้ว ก็สิไปอาบน้ำอาบท่า ส่งแม่บ้านกันตัว สำบายดีแลงๆ มื้อนี้ขอบคุณที่ติดตามครับผม